บอย ปกรณ์ ชวน ปอป้อ ทรัพย์สิรี ร่วมประลองความฟิตในงานวิ่งมินิมาราธอน มีเรื่องราวสุดน่ารักฉบับกวนโอยให้ได้ติดตามกันตลอดสำหรับหนุ่มคารมดี เฮียบอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ที่งานนี้ เรียกเสียงฮือฮาจัดเต็มเพราะมาอวดความฟิตของร่างกาย พร้อมชวนนักกีฬาคนเก่งมากความสามารถปอป้อ ทรัพย์สิรี แต้รัตนชัย ประลองความเร็วในงานวิ่งมินิมาราธอน Haier Run สองพันยี่สิบสี่ Run to the Future ซึ่งกิจกรรมวิ่งครั้งนี้ทั้งสองคนได้เข้าร่วมแข่งขันในประเภท fun run ห้า กิโลเมตร และด้วยความมุ่งมั่นใจเกินร้อยทำให้เข้าเส้นชัยจบเกมได้อย่างสวยงาม โดยงานนี้หนุ่มบอย ปกรณ์เผยถึงความรู้สึกที่ได้ร่วมกิจกรรมครั้งนี้ว่า ถือเป็นอีกหนึ่งสนามที่ครึกครื้นและน่าประทับใจมากเลยทีเดียวครับ ซึ่งผมได้เข้าร่วมวิ่งงาน Haier Run เป็นปีที่สองแล้วเช่นกัน โดยปีนี้มีความพิเศษที่แตกต่างตรงที่เปิดเส้นทางวิ่งใหม่แห่งแรกแบบไม่ซ้ำใคร เริ่มสตาร์ทชมแสงแรกของวันที่ถนนเส้นเอเชีย ที่ The River Front พร้อมรับชมความสวยงามของแลนด์มาร์คชื่อดังได้ตลอดริมแม่น้ำเจ้าพระยา และสะพานกรุงเทพอย่างเต็มอิ่มตลอดการแข่งขันเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยครับ มาวิ่งงานนี้คุ้มแบบสองต่อได้ทั้งสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและยังได้สัมผัสกับธรรมชาติรวมถึงวิถีชีวิตของผู้คนในละแวกเจริญกรุงอีกด้วย ซึ่งต้องขอขอบคุณ Haier ที่จัดงานดีๆ สุดสร้างสรรค์ช่วยให้เกิดช่วงเวลาแสนพิเศษสำหรับทุกคนในครอบครัวด้วยครับ โดยตั้งเป้าหมายเพื่อเชิญชวนให้นักท่องเที่ยว และคนไทยสายรักสุขภาพได้เข้าร่วมการแข่งขันหรือมีส่วนร่วมเข้าชมงาน อันก่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศรวมถึงการสร้างโอกาสกระจายรายได้สู่พื้นที่ในชุมชน และอุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับการแข่งขัน Haier Run สองพันยี่สิบสี่ Run to the Future จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สี่นาฬิกาถึง สิบนาฬิกาโดยแบ่งเป็น สอง ประเภทได้แก่ระยะ fun run ห้า กิโลเมตร ค่าสมัคร สี่ร้อยห้าสิบ บาท และระยะมินิมาราธอน สิบจุดห้า กิโลเมตร ค่าสมัคร ห้าร้อยห้าสิบ บาททั้งนี้นักวิ่งจะได้รับเสื้อวิ่งที่ระลึกจากการแข่งขัน เหรียญ finisher เมื่อวิ่งจบภายในเวลากระเป๋าที่ระลึก บี ไอ บี Chip Time เบอร์วิ่งพร้อมชิปจับเวลา สำหรับระยะมินิมาราธอน สิบจุดห้า กิโลเมตร ประกันอุบัติเหตุตลอดการแข่งขัน เงื่อนไขเป็นไปตามที่กรมธรรม์กำหนด รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะนำไปบริจาคให้กับมูลนิธิดวงใจใหม่ และสภากาชาดไทยผู้สนใจสามารถติดตามรายละเอียดและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไฮรุน สองพันยี่สิบสี่ ดอท คอม สแลช อินโฟ สแลช หรือเพจ Facebook Haier Run อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ประชาชาติ ดอท เน็ต สแลช มาร์เก็ตติ้ง สแลช นิวส์ ขีดหนึ่งหกเจ็ดเก้าหนึ่งแปดศูนย์